โอ้ย
ไปไหนมา
ไปซื้อความรู้มาจ้า ความรู้จ้าเจ็ดหมื่นเจ็ดจ้า นี่ครับ Sram X X S L ปีใหม่ล่าสุดเลยจ้า โอ้ย เอามาจากร้านโลโม่เมื่อกี้ เขาแบ่งมาให้ มีแค่ชุดเดียวในเมืองไทย นี่นี่โอ้โหติ๊กเกอร์อันดับแรก สองอะไร โอ้โซ่รุ่นใหม่ค่ะ ทางไป อันนี้สองขนมมั้ง ไม่รู้ อันนี้อะไรไม่รู้ มีสองขนมอีก โอ้โห ของจริงแม่งสวยว่ะ โอ้ย สวยจริงๆ เขาว่าอันนี้ โดนแล้วหมุนตามจริงเปล่า เห็นปะ เขาหมุนตาม หรือเปล่าไม่แน่ใจเขาว่ากัน แต่แต่โดยรวมมันสวยมาก โอ้สวยมากสวยมาก โอ้โคตรสวยเลย โอ้ย โอ้โหอันนี้คืออะไรวะเนี่ยรวมอย่างนี้ อ๋อต้องตั้งนี้มั้งค่อยว่ากันเราไม่รู้หรอกแต่ว่า มันมันอย่างนี้ อย่างเบาอย่างสวย อะไรวะเนี่ยทำไมต่อ ขาจาน อือ ดับ วาย เป็นรุ่นขายาว ใส่โนโคได้พอดี อ่าชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป นี่นี่นี่โอ้โหตายตายตายแม่เจ้าแม่เจ้า ดู shifter ก่อน เล็ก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  ตั้งองศาได้เยอะแยะมากมายจีปาถะโอ้ยตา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 ย โอ้โหดูใบจาน โอ้ยใบจาน กี่ฟันเนี่ยสามสิบสี่ฟัน ขาจานร้อยเจ็ดสิบพระเจ้าตรงรุ่น อือขาจานอย่างเบาเบามากสวยด้วย ต่อไปชิ้นต่อไปวาง อืมคาเซ็ต เฟือง โอ้โห โคตรเบา เบามาก มีขนแมวด้วยอี อี โอ้โหตัวจริงสวยมากเลยครับขอบอกแล้วเบามาก อย่างเบาอ่ะ อันนี้เป็นการเรียงเฟืองรุ่นใหม่นะครับมันเป็นแบบเมื่อก่อนรุ่นเก่ามันจะโดดๆใช่ไหมรุ่นใหม่เขาจะเรียงแบบ ความละเอียด น่าจะ smooth ขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ test เลย พอใจแล้วขอบคุณนะเมียที่ให้ซื้อ จบ